ครับวันนี้ก็ลองติดเครื่องนะครับ เครื่องนี้ก็เปลี่ยนพวก ฟิตขึ้นใหม่แล้วครับ ลูกสูบ6ลูกนะครับออกสูบ ลูกปอกเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แล้วก็ทำพวก ซีลวาล์วต่างๆนะครับ กับพวกเกียร์บ่าวาล์วนะครับ ส่วนก้านอะไรไม่เป็นไรก็ยังเป็นอันเดิมนะครับก็ ฟิตได้แบบนี้เลยครับ ไม่มีควันเลยครับ คันเร่งก็ไวดี ก็เดี๋ยวเหลือ ทำแอร์ครับทำใหม่ระบบแอร์ก็เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ ใหม่ก็ใหม่ครับ เหลือ งานแอร์ ก็เดี๋ยวเอาไปทำ ใส่ก็ไฟหลังคาใส่แล้วนะครับ เครื่องก่อนดีกว่า เรียบร้อยครับเดี๋ยวให้ดู ข้างหน้านะครับ ไฟหลังคาก็เรียบร้อยครับใส่แล้ว นี่นะครับ อาทิตย์หน้าจะได้ไปเขียนแบบนะครับ ใส่ไฟหลังคาแล้ว ประมาณนี้ครับ ยางใหม่6เส้น ก็เดี๋ยว ขึ้นอีกคันนะครับอีกคันหนึ่งก็ ลูกค้าจองแล้วเหมือนกันเป็นไฮเทคนะครับคันนู้นนะครับ คัสซีก็เดี๋ยวใช้คัสซีเส้นนี้ครับ เป็นคัสซีเบนซ์นะครับตัวนี้ ถามว่ามันต่างจากพวกคัสซีห้างยังไงก็ ถ้าถามผมก็ว่าไม่ต่างครับเพราะว่ามันก็เหมือนกันครับต่างกันที่ว่า ห้างมันจัดได้เยอะกว่า กับมันเป็นตรงรุ่นนะครับ ก็ข้อดีข้อเสียอย่างตัวนี้ คัสซีมันหนามันได้ความหนา ตัวนี้ มันหนากว่า เยอะเลยครับ เนี่ยเหล็กมันหนากว่าครับ ถ้าเป็นพวกคัสซี เดิมๆพวกอีซู ฮีโน่ก็ไม่หนาขนาดนี้นะครับ ตัวนี้คัสซีครับ ก็ ถ้าเป็นอีซูเดี๋ยวให้ดูอันนี้10 ล้อนะครับ 10 ล้อตัวนี้พอๆกันนะ บางกว่านิดเดียว แต่ถ้าเป็น6ล้อปกติยังไงไม่มีทางหนาขนาดนี้ครับ เดี๋ยวทำการ เปลี่ยนก็คือ ขยับช่วงนะครับ ขยับช่วงตรงนี้ คือถ้าเราทำเป็นฮีโน่เราก็เปลี่ยนเป็น 82 ถ้าเราทำเป็นอีซูก็เปลี่ยนเป็น 84 อย่างเงี้ยครับ คือยังไงก็ต้องทำใหม่อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ นี่เป็นเบนซ์นะครับ ซีเบนซ์ ตัวนี้เลขครับ เลขอยู่ตรงนี้ครับ มันหนาดีครับเบนซ์ ไม่มีหัก มันไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยครับ เพราะถ้าเป็นเบนซ์นะครับ ก็ เดี๋ยวขึ้นคันนี้นะครับ ก็มีเดี๋ยว เฟืองท้ายเอามาเมื่อวานอยู่ไหนเนาะ ดูก่อนนะครับ นี่ครับเฟืองท้าย เฟืองท้ายก็ตรงรุ่นนะครับ FD ตัวนี้เป็น FD 1J Hino FD ครับ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ใส่ นะครับ เฟืองท้าย FD แล้วก็เป็น ตัวนี้เดิมมันเป็น มันไม่ใช่แหนบมันเป็นถุงลมนะครับ เริ่มเจาะรูให้แสลกลง เจาะรูให้เป็น เขาเรียกอะไรนะ สะดือแหนบนะครับ ต้องทำเจาะรูให้สะดือแหนบลงหน่อยนึง แล้วก็มี คันหน้าอยู่ตรงนั้นนะครับ คันหน้า เก่านอกเหมือนกันนะครับ คันหน้า ช่วงล่างมีครบนะครับ พวกอะไรต่างๆ อุปกรณ์ครบหมดแล้วครับ เดี๋ยวรอประกอบนะครับ คันนี้มี ลูกค้าจบ 64 ให้นะครับ ก็ลูกค้า ที่นำรถมาต่อดัมกับ ทางอู่นะครับ ก็ อุดหนุนไปอีก1คันนะครับแม่ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ก็ปิดคันนี้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ ปิดอันนี้ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ยัง รอติดตาม คันนี้นะครับ เป็นไฮเทค ลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเอาไปทำที่อบอุ่นใจเหมือนเดิมนะครับ คันนี้ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ